Booker up top, Crowder. Bridges fakes, now drives. Extra pass. Fence as well. Booker trying to draw the foul. Poked away by Middleton. Bridges inside. Ayton for the layup. And the foul.
จ่ายบอลจนโซนรับของ Bucks เละเทะไปหมด แบบนี้จะไปสู้ยังไงไหววะเนี่ย ในวันนี้ก็จะคุยก่อนเกม NBA Finals นัดที่ 3 แล้วนะครับ รายละเอียดเราไปคุยกันในคลิปดีกว่าไป let's go สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport About เรื่องเล่าจากคนรักกีฬาครับ ในวันนี้เราจะมาคุยก่อนเกมกัน อยู่กับคุยก่อนเกม NBA Finals นัดที่ 3 ระหว่าง Phoenix Suns ไปเยือน Milwaukee Bucks เกมนี้ Bucks ได้กลับมาเล่นในบ้าน แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวรับมือ speed บอลของ Phoenix Suns ซะด้วย เดี๋ยวเราไป recap เกมที่แล้วกันสักหน่อยครับ เกมที่แล้วแทบจะเหมือนหนังม้วนเดิมเลย Bucks ยังรับมือกับบอล movement ของ Phoenix Suns ไม่ทัน แต่ละแต้มของ Bucks กว่าจะได้ก็ยากเย็น แต่ Phoenix Suns ดูสบายๆ ชิลๆมากกว่านะครับ และที่แต้มมันไม่ขาดลอยมากไปกว่านี้ เป็นเพราะฟอร์มอันร้อนแรงของผู้ชายคนนี้เลยครับ ยานิส อเดดูคุมโป ทำสถิติโกยแต้มใน quarter เดียวมากที่สุดใน NBA Final แซงทั้งเลบรอนเจมส์และโคบี้ไบรอัน และในเกมนี้ ยานิสกดไปถึง 42 แต้ม 12 rebound ด้วย field goal ระดับ 68% เป็นผลงานที่โหดจัดๆเลยครับ แต่ถึงแม้ว่าผลงานส่วนตัวจะดีขนาดไหน แต่ถ้าเพื่อนร่วมทีมไม่ช่วย support มันก็ไม่ไหวนะครับ ตัวหลักอย่างคริสมิดเดิลตันและจรูฮอลิเดย์ สองคนทำแต้มรวมกันได้แค่ 28 แต้ม และยังไม่พอ field goal เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างแย่ ทั้งคู่ยิงลงเพียง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เทียบกับทางด้าน Phoenix Suns นี่คนละเรื่องเลยครับ กระจายแต้มกันได้ดีมากๆ ไม่ต้องมีใครมาแบกทีมนะ แถมทำให้เกมบุกของ Phoenix Suns ดูหลากหลาย และจับทางยากมากๆด้วย เดวินบุ๊กเกอร์มี 31 แต้ม ยิง 3 คะแนนลงไป 58% คริสพอลมี 23 แต้ม 8 แอสซิสต์ ไมเคิลบริดเจสมี 27 แต้ม 7 rebound จบเกม Phoenix Suns เปิดบ้านทุบ Milwaukee Bucks ไปอีกเกมด้วยสกอร์ 118-108 เก็บเกมในบ้านไปได้อีกเกม ขึ้นนำซีรีส์ที่ 2-0 Phoenix Suns ทำแต้มได้เท่ากับเกมแรกเลยนะ บังเอิญจริง recap หลังเกมก็สั้นๆพอ เพราะมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ อ่ะ เราไปคุยก่อนเกมกัน แต่ก่อนจะไปรับชมโปรดอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันทุกวันก่อนเกมนะครับ คุยก่อนเกม NBA Final ระหว่าง Phoenix Suns ไปเยือนไฟเซิร์ฟฟอรัมบ้านของ Milwaukee Bucks ในเกมที่ 3 เวลา 7 โมง ถ้าตามสถิติแล้วซีรีส์ Final ของ Bucks แทบจะจบลงไปแล้วนะครับ เพราะในประวัติศาสตร์ NBA การที่พลิกกลับมาคว้าแชมป์จากการตามหลัง 2-0 เกมใน NBA Final เกิดขึ้นเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น ก็ต้องรอดูว่า Bucks จะทำได้หรือเปล่านะครับ และเกมนี้ถึงแม้ว่า Bucks จะไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมก็จริง แต่ตัวเก่งของ Milwaukee Bucks อย่างยานิส อเดดูคุมโป เกมที่แล้วก็เหมือนจะมีจังหวะหวาดเสียว กลัวว่าจะบาดเจ็บซ้ำเหมือนกันนะครับ Starting Lineup ที่คาดว่าจะได้ลงก็คงเป็นชุดเดิม ประกอบไปด้วยยานิส อเดดูคุมโปในตำแหน่ง Power Forward เกมที่แล้วแบกหลังหัก แต่ก็ยังไม่พอที่จะพาทีมชนะ คริส มิดเดิลตันในตำแหน่ง Small Forward เกมที่แล้วก็ออกทะเลอีกครั้ง มี 11 แต้ม field goal 31% เท่านั้น เจ้าแห่งท้องทะเลคริส มิดเดิลตันคนเดิมกลับมาอีกแล้วครับผม จูฮอลิเดย์ในตำแหน่ง Point Guard เกมที่แล้วก็ออกทะเลตามมิดเดิลตันไปอีกคน มี 17 แต้ม field goal 33% บรูคโลเปสในตำแหน่งเซนเตอร์ ดูมีบทบาทน้อยลงมากๆในซีรีส์ที่เจอกับฟีนิกซ์ซัน เพราะแกโดนแผน Isolation ดวลตัวต่อตัวระหว่างคริสพอลกับบุ๊กเกอร์ เกมรับรั่วจากแกซะเยอะแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ พีเจทักเกอร์ในตำแหน่ง power forward เกมรับก็ยังดีอยู่ แต่บทบาทก็น้อยเช่นกัน ถ้าเอาไปเทียบกับซีรีส์ที่เจอกับเนสครับผม ไปด้านความพร้อมก่อนเกมของผู้มาเยือนบ้างฟีนิกซ์ซันต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของตัวสำรองทีเด็ดอย่างทอร์รี่เครก บาดเจ็บจาก play ที่พยายามป้องกันยานิสที่ได้เข้ามาเต็มๆ ยานิสอีกแล้ว ทั้งเคสของไคลีเออร์วิงและอีกหลายๆเคส อ่ะว่ากันไปจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้ แต่คู่กรณีก็เป็นยานิสนั่นแหละ มีผู้เล่นบาดเจ็บแค่คนเดียวนอกนั้นก็พร้อมทั้งหมด นำโดยคริสพอลในตำแหน่ง point guard เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ตัวทำแต้มเดวิดบุ๊กเกอร์ในตำแหน่ง shooting guard พอถอดหน้ากากก็เริ่มมากลับฟอร์มที่ดีอีกครั้งนะครับ เดียงเดเอตันในตำแหน่งเซนเตอร์ เกมที่แล้ว field goal ลดลงเหลือเพียง 40% แต่ก็เล่นดีตามมาตรฐานอยู่แล้ว มี 10 แต้ม 11 rebound ไมเคิลบริดเจสในตำแหน่ง small forward เกมที่แล้วกดไปเบาๆ 27 แต้ม เจคาวเดอร์ในตำแหน่ง power forward ยังคงช่วย support ทีมได้ดีเช่นเคย มี 11 แต้ม 10 rebound ครับผม เกมนี้มองว่าความได้เปรียบอาจจะกลับไปทาง Milwaukee Bucks เพราะว่าได้กลับมาเล่นในบ้าน และพอมีเวลาแก้ไขจุดบกพร่อง เพราะว่าเกมที่แล้ว ถ้า 2 ตัวหลักอย่างคริสมิดเดิลตันกับจูฮอลิเดย์ไม่ชวนกันออกทะเลซะก่อน ทีมก็คงชนะไปแล้วนะครับ และประกอบกับสำรองทีเด็ดของซันก็มาบาดเจ็บ และที่สำคัญเกมนี้ Bucks ต้องเน้นชัยชนะในเกมนี้มากๆครับ เพราะไม่งั้นถ้าแพ้ขึ้นมาอีก คงไม่มีสิทธิ์พลิกกลับมาแน่นอนในแง่ของสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ Bucks ต้องชนะเท่านั้น พี่เหยินกลับเข้าฝั่งไม่หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ NBA Final มีคุยก่อนเกมทุกวันห้ามพลาดนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ เนื้อหาจัดเต็มแบบนี้โปรดอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันทุกวันก่อนเกมนะครับ และคลิปวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ